สวัสดีค่ะ งานทอดกฐินของวัดแม่เปียตำบลคลองรัง อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา เมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2559 ที่ท่านได้ชมบรรยากาศภาพเคลื่อนไหวไปแล้วนั้นในช่วงเช้า ต่อไปท่านได้รับชมวิดีโอ ของช่วงเช้าเช่นกันค่ะ
นะครับ ผู้ใหญ่บ้านผานะครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับหมู่ที่7นะครับบ้านแก่หน้า นะครับก็มีผู้ใหญ่บ้านรวีนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่ที่8นะครับก็มี ลูกนะครับหมู่ที่10นะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับก็มีผู้ใหญ่บ้าน นะครับเกียรติ นะครับบ้านแก่เป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับผู้ใหญ่บ้านที่
วันนี้กับแม่ค้ามาจากไหนครับ
แม่ค่ะผสมแม่ค่ะ
อ๋อผสมนะ
แม่ค่ะด้วยนะ
ครับครับครับ ทีนี้ก็อยากได้ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวครับ ขายดีนะ
ค่ะ ลวกไม่ทันลวกไม่ทัน
อ๋อ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงแม่กาปากหมอวันนี้ครับแม่กา
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ไม่ทราบมาจากไหนครับนี่
อ๋อมาจากเนี่ยค่ะยกแถวเนี่ยพูดซ้ำค่ะ
มาตกปีมา
ปีแรกค่ะ
อ๋อปีแรกนี่ก็เรียกอะไรปากอะไรปากหมอ
ข้าวเกรียบปากหมอค่ะบ้านเราว่าปากหมอเฉย
ๆ ครับใครดีนะ
ค่ะใครดีค่ะต้องไปนั่นเลยนี่
ครับ วันนี้กันแม่กาไปเอิ้นเรานะ ครับตอนนี้ก็มาไทยทำนี่ก็อยากอะไรครับนี่แม่กาเขาอยากอะไรนี่
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวทำบัตรไปเรื่องที่
ได้คนเจ้าได้คนกินเราไง
อ๋อนี่ก็คนกินเนี่ย วันนี้ก็ไปเรื่อยไปดีครับ
ดีครับ
นี่ไปเรื่อยมานานเลยนะ
มาจากเจ้า
อ๋อนี่ก็อยากอะไรไปเรื่อยนี่
หนอตั๋ว
อ๋อครับ ทำกันหลายคนนะนี่มาจากไหนมาจากหมู่บ้านตำบล
หมูสองหมูสอง
ครับ
หมูสองหมูสองมีก๋วยเตี๋ยวหมูสอง
อ๋อครับช่วยเพนนะช่วยเพน
ก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้ทีนี้
อ๋อครับครับ
ได้ร้านขอดูทางนาดูทางนา
อ๋อใช่เลยครับใช่เลยครับ
ปานาหมูออกปานาลุงโยง
อ๋อครับครับอ๋อ
เส้นมาร่อยโล
อ๋อนี่มีคนบริจาคกัน
ค่ะ
นี่เป็นตุ่มคนมาแล้วกินพี่เลยครับกินพี่ไหมนี่
ค่ะ
วันนี้กับลุงอิน
ครับผม
ไอ้อะไรลุงอินนี่
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
โอ้ จ้ะในจัง
ก๋วยเตี๋ยว
แต่นี่ลุงอินตั้งคนเดียวแล้วเหรอ
ไว้กันนี่ไงนี่
อ๋อครับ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 
ไอ้ส่วนก๋วยเตี๋ยว
ครับครับครับ ฮะ
ครับรอเราขาส่ง
อ๋อครับครับครับ
มีคุณดูว่านั่นแหละ
ไอ้นี่จำได้นี่มันไม่กัน ไอ้ไหนนุ่มมันไม่ได้หรอ
ได้ไล่แป้งอยู่ไม่ได้แป้ง
อ๋อครับครับใครดีนะ
ใครดี
นี่มาจากไหนกันไหมครับ มาจากไหนมาจากไหน
มาจากผานูเล่น
โอ้ครับครับ มาตกปีมา
มาทุกปีเลยแบบว่ามาทำหาทุกปี
ถึงปีนี้แม่กามาจากทะเลนู้นปีนี้เพื่อนบ้านกับวัดแบบเนี้ยคนบากไหม
น่าว่าคนเอ๊ะไปข่าวคนเอ๊ะคนกินก็เยอะแยะค่ะ
ปีนี้แม่เปียก็พัฒนานะ
ค่ะ
ก็มีห้องน้ำมีเลย ปีเชิญชวนอะไรใครมากิน ของแม่กาบ้างเชิญ
เนี่ยเบิร์ดเลยมาทำบุญเนี่ยค่ะ
เชิญชวนเลยเชิญชวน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 
เลยนะ
ครับ
ค่ะมาเชิญมาชิมนุ่มกันค่ะที่เขาควายทำฟรีอันเนาะเขาบริจาคนั้นทำฟรีไอ้ทำบุญนะ
ถึงแม่กาชื่อเพื่อนนี่
เจอ อำไฟจัวตะโน่เจ้าของแต่เขาออกหายอ่ะ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
เขาก็มากันไม่กล้าครับขอบคุณครับครับ
ลูกเรือนคนนี้แหละ ค่ะค่ะ
ข้าวโพงครับไก่ข้าวโพง
ครับครับ
แล้วมีข้าวโพด ลูกชิ้นเมลี
ครับผมอ๋อ
ต่างโน้นก็มีนะครับ
ไอ
ยำลูกชิ้นยำตะเล่มีเป้นะครับ
ทีนี้โกใช่ในบ้านอยู่ไหนครับบ้าน
อยู่แม่เปียนะครับกลางบ้านอดีตกำนันวัดจลานะครับ
แม่เปียนะ อ๋อครับถึงมาตกเปีย
มาทุกปีทุกปีครับใกล้ดีมากับเดนนี่ใกล้ดีมาแต่ร้อยโดยนะครับร้อยโดย
ถึงปีนี้โกใช่ว่าคนมาไหมครับแม่เปียปีนี้
ก็คงจะไม่แพ้ปีก่อนๆนะครับเพราะว่าเป็นสิ้นสุดท้าย
ครับ
คนต้องมากแน่นอนเยอะแน่นอนนะครับ
ครับ
โดยความมั่นใจนะครับว่ายังเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ว่าคนก็คงไม่ตกหรือว่าจะตกน้อยนะครับ
ถึงก็เดี๋ยวกับพอบอกอาการนี้ไอ้กูใช่เชิญชวนในคนมาทำบุญวันแม่เปียเชิญเลยครับ
อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับเพราะเป็นสิ้นสุดท้ายแล้วนะครับให้มา ทอดกฐินณวัดแม่เปียนะครับถึงการทอดกฐินนี่มันมีปีละครั้งปีละหนแค่นั้นเองนะครับ มันเป็นหมาบุญเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะปีละครั้งเดียวทอดได้ไม่เหมือนกับป้าในปีทอดเมื่อไรก็ได้ถ้ามีเจ้าภาพนะครับเพราะฉะนั้นงานกฐินวันนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายเป็นวันทอดวันนี้วันเหลือม่านของวัดแม่เปียนะครับพรุ่งนี้ก็ไปลอยกระทงกันมั้งนะครับแต่ให้ระวังนะครับเพื่อไว้เดี๋ยวเลือนตกพลัดน้ำนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ครับกูใช่วันนี้ครับวันนี้ครับวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ครับแม่ค้าวันนี้ครับนี่อะไรก็ปลาดุกทอดเหรอ
ครับปลาดุกกับปลาดุก
อ๋อนี่พ่อค้ามาจากไหนครับ พ่อ
เนี่ยครับ
เอาโยดีนะครับมาทุกปีนะ อ๋อปีนี้นะมาขายดีนะ
ครับครับ
ตอนนี้ก็นักข่าวก็มาถึงเดแม่ค้าเจ้าเดิมกับอะไรก็เรียกเนี่ยเนี่ยปิ้งเหรอ
ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวกล้วยข้าวเหนียวไส้เผือกไส้กุ้ง
ครับ แล้วว่าขายดีปีนี้นะ
ยิ้มแล้วยิ้มแข็งแล้ว
โอนกระทงเอาไหวถูกนะที่ดำนี่กระทงไหวถูก
อ๋อครับ ครับตอนนี้ก็นักข่าวก็มาถึงที่สุ่มร้านขายกระทุ่งใช่ไหม
กุ้งแห้งติดไปด้วยนะ
อ๋อกุ้งแห้งด้วยครับ
เดี๋ยวกระทงเร็วกระทงไหวถูกกับมี่นะ
แห้งไร้สีค่ะ
นี่ แม่ค้ากุ้งแห้งมาจากไหนครับ
บ้านปิงค่ะ
บ้านปิงมาจากปีนะ
ค่ะ
เป็นกุ้งแห้งกันทำเองอันนี้
พี่เศร้าทำค่ะ
อ๋อนาร้อยนะ
จากสตูล
ชิมได้ชิมได้
เอ็นแม่ค้าช่วยนาร้อยวะ ตอนนี้วันนี้กับแม่ค้ากระทุ่ง
ค่ะกระทงค่ะ
นี่เขาเรียกอะไรแม่ค้านี่
กระทงนุ่มปังค่ะ
อ๋อนุ่มปังนะ
ค่ะ
ทำเองเลย
ค่ะลอยแล้วได้บุญค่ะป้าได้กินเหล้า
ถึงปีนี้ก็ทอดอร่อยไหนครับ
ลอยเทสนามปลาแกเหมือนเดิมค่ะตอนนี้เทให้ลอยเรียบร้อยเหมือนเดิม
ขอให้ขายดีแม่ค้านะ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่เขาอยากสุ่มอะไรครับ
มัชชา
มัชชาพาโชค
มา ตรงนี้ตั้มตกเปีย นี่มาจากไหนกันนี่มาจากไหนบ้านนะมาจากไหน
บ้านไม่จากที่เมืองหลัง
อ๋อหลายคนช่วยกันนะครับ
พรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2559 ซึ่งเป็นวันทอดกฐินนะคะของวัดแม่เปีย และตรงกับวันลอยกระทงด้วยนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมทอดกฐินที่วัดแม่เปียค่ะ ขออนุโมทนาสาธุล่วงหน้านะคะ ขอให้ท่านรับบุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ค่ะ ในงานทอดกฐินนะคะ เราขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ท่านรับชมข่าวสารที่ทางทีมงาน นักข่าวท้องถิ่นชุมชนอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาได้นำเสนอมาทุกๆงานนะคะ ภาพข่าวโดยคุณนุกูลสกุลหลัง นักข่าวท้องถิ่นชุมชนอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาสิริวัลโชติกะรายงานข่าวค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ